วันก่อนครับผม พี่หนุ่ยได้จับตัวพี่อย่าง vivo v15 Pro มาแกะกล่องให้เราดู ดังนั้นวันนี้น้องเกตขอจับตัวน้องอย่าง vivo v15 มาแกะกล่องให้ดูครับผมว่าข้างในนี้มันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ป๊อก โอเค มา แกะแล้วแกะซองแล้ว ในนี้จะมีอะไร ฮัลโหลฮัลโหลอึบอึบอึบ ไม่ออก อ๋อ มันติดเทป ชวง นี่ ชวิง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  vivo v15 โอ้ ดูความเป็น glitter ด้านหลัง สวยมาก นี่ในกล่องนะครับ นอกจากจะมีโทรศัพท์แล้ว เขายังให้เคสมาด้วยครับผมโอ้ ปกติเนี่ยเคสมันจะอยู่นอกกล่องใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว V15 นะครับ ทั้ง Pro และทั้งปกติ เรามีเคสให้ด้วยนี่และนอกจากนี้ก็มีที่ใส่ซิมคู่มือการใช้งาน และนี่ครับผม ตัวเด็ด ที่ชาร์จของ vivo v15 นะครับผมนี่สายชาร์จครับ นี่สายชาร์จ ทั้ง vivo v15 และ V15 Pro สายชาร์จยังเป็น Micro USB อยู่ครับนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ หูฟังครับผม ทะดับ ทะดึง vivo Powered by Android เออ ตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณแล้วใช้ทันที กดเข้าไป เรายังไม่ได้ใส่ซิมดังนั้นจึงไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่หน้าจอสวยมาก ดู เป็นนี่เลย กล้องหน้า บอกได้เลยนะคะว่ากล้องหน้าของ vivo เนี่ย สุดจัดประหลัดบอกมาตั้งแต่รุ่นไหนๆแล้วนะฮะถ่ายไงดี อ่ะ ความชัดเนี่ย ก็จะอยู่ในระดับนี้นั่นเองนี่ และตัวที่เหมือนโปรนั่นก็คือนั่นแหละฮะที่เมื่อกี้คุณเห็นมันพับลงไป กล้องหน้าครับผมเป็นแบบ pop-up ทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยไม่มีรอยแหว่งไม่มีขอบไม่มีใดๆทั้งสิ้น ครบจบเครื่อง สำหรับรีวิวเต็มๆแบบเจาะลึกเนี่ย ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ ทางแบไต๋เนี่ยก็จะปล่อยออกมาแน่นอนครับอ๋ออย่าลืมครับผม คนที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด See First สำหรับเพจแบไต๋ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอให้นั่นเอง นี่สำหรับวันนี้แกะกล่อง vivo v15 ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย